สพฐ.รวมพลัง เราจะสู้ไปด้วยกันในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในขณะนี้ที่เพิ่มสูงขึ้นและมีการระบาดไปทั่วประเทศ ส่งผลให้โรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามในแต่ละพื้นที่ไม่เพียงพอต่อการรักษาผู้ป่วย สพฐ.จึงให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษให้สถานศึกษาในสังกัดพิจารณาอาคารสถานที่ที่ไม่ได้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนและสถานศึกษาที่ไม่ได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์แล้วให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาพิจารณาอนุญาตให้ใช้อาคารในสถานศึกษาเป็นโรงพยาบาลสนามหรือศูนย์พักคอยได้โดยมีโรงเรียนในสังกัดสพฐ.ที่ได้ใช้สถานที่ของโรงเรียนเป็นศูนย์พักคอยแห่งแรกคือโรงเรียนวังพิกุลพิทยาคมอำเภอบึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์สพม.เพชรบูรณ์โดยใช้พื้นที่ของโรงเรียนเป็นโรงพยาบาลสนามขนาด10เตียงนอกจากนั้นยังมีศูนย์พักคอยอื่นๆอีกอาทิเช่นศูนย์พักคอยโรงเรียนศรีมงคลวิทยาคมสังกัดสพม.เพชรบูรณ์ศูนย์พักคอยโรงเรียนบ้านวังไผ่สพป.กาญจนบุรีเขต2ตั้งอยู่อำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีศูนย์พักคอยโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารามในพระบรมราชินูปถัมภ์สังกัดสพม.กรุงเทพมหานครเขต2ศูนย์พักคอยโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงดอยอินจันทร์สังกัดสพป.มหาสารคามเขต1โรงเรียนชุมชนบ้านลาดวิทยาคมและโรงเรียนบ้านขอนแก่นตะคุสังกัดสพป.มหาสารคามเขต1ศูนย์พักคอยโรงเรียนบ้านสุเม่นสังกัดสพป.สุโขทัยเขต2ศูนย์พักคอยโรงเรียนหลวงแพทย์โกศลอุปถัมภ์สังกัดสพป.สมุทรสาครเขต1ศูนย์พักคอยโรงเรียนวัดไทรใหญ่สพป.นนทบุรีเขต2ทั้งนี้สพฐ.ได้ร่วมรวมพลังเพื่อเป็นการสนับสนุนบรรเทาเยียวยาช่วยเหลือประชาชนและสังคมเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันและขอเน้นย้ำให้ทุกท่านปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดไม่ประมาทการ์ดอย่าตกด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากคณะผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกท่านค่ะ